แหวนนพเก้าค่ะเป็นชื่อแหวนฝังพลอย9อย่างค่ะเป็นแหวนสำคัญมาแต่โบราณค่ะในพระบวรราชนิพนธ์สมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถในรัชกาลที่1เรื่องยกทัพไปปราบพม่าที่เมืองนครศรีธรรมราชเมื่อพุทธศักราช 2328 มีกลอนตอนหนึ่งว่า อีกวงหนึ่งธรรมรงค์สำหรับทัพนพเก้าเรืองประดับระยับพลายคือองค์แม่ทัพทรงสวมแหวนนพเก้าซึ่งเป็นธรรมรงค์สำหรับทัพแสดงว่าแหวนนพเก้าเป็นแหวนสำคัญที่ใช้ได้เฉพาะพระเจ้าแผ่นดินหรือขุนนางผู้ใหญ่หรือตามแต่จะพระราชทานให้แก่ผู้ใดผู้หนึ่งเช่นปรากฏว่าเมื่อรัชกาลที่6ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างตึกพระราชทานพระยาสิริรัตนมนตรีเมื่อสร้างเสร็จแล้วก็ได้เสด็จพระราชดำเนินไปพระราชทานน้ำสังและทรงเจิมก็ได้พระราชทานแหวนนพเก้าวงหนึ่งหรือในกิจการอื่นๆซึ่งต้องการความเป็นสิริมงคลความสำคัญของแหวนนพเก้านี้ค่ะพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชาธิบายไว้อย่างละเอียดพิสดารก็ขอนำมา ฝากกันในตอนนี้ค่ะ จดหมายกำหนดว่าด้วยเครื่องประดับสำหรับยศในสยามธรรมเนียมเดิมฝ่ายสยามมีเครื่องประดับสำหรับยศอย่างใหญ่ในแผ่นดินที่1ที่2ที่3และพระราชวงศ์ผู้ใหญ่อยู่อย่างหนึ่งเห็นชอบกลอยู่ที่ว่าพอละเมียดสมควรแม้นจะส่งไปแสดงความยินดีและราชไมตรีเป็นเกียรติยศแต่พระเจ้าแผ่นดินและราชวงศานุวงศ์ผู้ใหญ่และเสนาบดีผู้ใหญ่ในบ้านอื่นเมืองอื่นให้ยินดีรับเป็นเครื่องราชอิสริยาภรณ์และเครื่องสำคัญยศเป็นที่อ้างว่าได้ไปจากพระเจ้าแผ่นดินฝ่ายสยามก็พอจะใช้ไปได้ไม่ขัดตาแปลกตานักอันนี้มีธรรมเนียมในสยามมาแต่เดิมว่าให้มีวงแหวนทองคำเป็นทองเนื้อสูงอย่างเอกคือทองแร่บางตะพานก็ดีหรือทองที่หุงชำระจนสิ้นมือก็ดีเป็นอย่างเอกอย่างดีหนักกึ่งตำลึงบ้าง10สลึงบ้าง3บาทบ้างทำทั้งแท่งไม่โพรงในตีให้แน่นดีแล้วขุดหลุมพลอย9แห่งแล้วจึงฝังพลอย9อย่างที่1คือเพชรที่2ทับทิมที่3มรกตที่4เพทายที่5บุตรที่6นิลที่7มุกดาที่8โกเมนที่9ไพฑูรย์แล้วประดับเพชรเล็กๆเป็นเนื่องสองข้างบ้างเป็นลายต่างๆสองข้างบ้างทำให้งามดีแล้วสอดไว้ในประคตที่คาดทับเอวพระเจ้าแผ่นดินก็ทรงแลพระราชทานให้ผู้มีบรรดาศักดิ์ใหญ่ๆตั้งแต่ผู้เป็นที่สองพระเจ้าแผ่นดินลงไปจนเสนาบดี เมื่อเวลาการพิธีซึ่งสมมติว่าเป็นมงคลผู้ใหญ่จะได้ทำคือตัดจุกเด็กและเจิมจุนเครื่องหอมและรดน้ำอวยชัยให้พรในที่แต่งตั้งฐานันดรศักดิ์และการบ่าวสาวและวางศิลาแรกในที่ก่อตึกก่อกำแพงและป้อมใดๆที่พระเจ้าแผ่นดินหรือผู้ใหญ่แทนพระเจ้าแผ่นดินจะได้ลงมือเป็นฤกษ์ก็จะต้องมีแหวนนี้อันหนึ่งแหวนสำหรับพนักงานผู้ปฏิบัติพระเจ้าแผ่นดินเวลาถวายเครื่องใหญ่คือตัดผมนะคะเป็นแหวนประดับพลอย9อย่างเหมือนกันแต่ไม่มีเครื่องเพชรข้างๆและลงยาราชาวดีให้ผิดกับเครื่องยศและเล็กย่อมกว่าเครื่องยศแหวนนั้นสำหรับเจ้าพนักงานสอดสวมในนิ้วเมื่อเวลาถวายเครื่องใหญ่ไม่ว่าใครประจำก็ตามการอันนี้ผู้มีบรรดาศักดิ์ต่างๆตลอดไปจนราษฎรที่มั่งมีก็ทำขึ้นไว้ใช้สอยบ้างในการมงคล ข้อสำคัญแหวนนพเก้าที่ราษฎรที่มั่งมีทำขึ้นใช้นั้นเป็นเพียงแหวนทองเปล่าๆไม่มีเพชรประดับข้างและมีขนาดเล็กย่อมกว่าแหวนเครื่องยศซึ่งไม่มีกฎหมายห้ามปรามบังคับเพราะมีใช้เฉพาะแต่ในเวลาทำการมงคลของเขาเท่านั้นเช่นในการตัดจุกและเจิมจุนเครื่องหอมและการอื่นๆไม่มีใครนำไปใช้สอดประคตคาดอย่างเครื่องยศนั้นเลยธรรมเนียมการใช้แหวนนพเก้าตามประเพณีไทยมีดังได้กล่าวมานี้แล โฮค่ะในพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานค่ะพุทธศักราช 2542 อธิบายไว้ว่าเสียงที่เปล่งออกมาดังเช่นนั้นเป็นเสียงนำเพื่อแสดงความพร้อมเพรียงในการรื่นเริงหรือการมงคลเป็นต้นคำว่าโฮ เป็นคำขึ้นต้นผู้รับจะร้องฮิ้วพร้อมๆกันในสมัยโบราณทีเดียวเมื่อจะเปล่งเสียงแสดงความยินดีจะใช้ว่าอย่างไรนั้นไม่ทราบแต่ว่าในสมัยรัชกาลที่5นั้นใช้คำว่าโฮฮิ้วมีหลักฐานกล่าวไว้ว่าในการสโมสรสำราญปีใหม่ที่พระราชวังบางปะอินเมื่อวันที่1เมษายนรัตนโกสินทร์ศก130คือปีพุทธศักราช 2434 นั้นค่ะหลังจากที่พระเจ้าวรวงศ์เธอ กรมขุนบดินทรไพศาลโสภณกล่าวคำถวายชัยมงคลแล้วนะคะสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอเจ้าฟ้าภานุรังสีสว่างวงศ์กรมพระภานุพันธุวงศ์วรเดชได้เป็นหัวหน้ากล่าวคำอุทานวาจาแสดงรื่นเริงเต็มใจในความถวายชัยมงคลว่าโฮ เจ้านายข้าราชการในที่ประชุมนั้นก็ร้องฮิ้วขึ้นพร้อมกัน3ครั้งและซ้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะ อันหนึ่งค่ะมีหลักฐานปรากฏในคำทำขวัญต่างๆของโบราณเมื่อกล่าวคำทำขวัญจบลาหนึ่งก็จะลงท้ายว่าให้ลั่นฆ้องขึ้น3ทีโห่ร้องเอาชัยหรือลั่นฆ้องชัยไขศัพท์ขึ้น3วานขานโห่อวยพรการบอกว่าจบลาหนึ่งแล้วให้ตีฆ้อง3ทีมีคนโห่เป็นทำนองว่าโอ โยโยโย แล้วมีคนรับพร้อมกันว่าฮิว โหมกูลค่ะเป็นพิธีเกี่ยวกับไฟใช้ในพิธีพราหมณ์ต่างๆค่ะในพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานค่ะพุทธศักราช 2542 อธิบายว่าเป็นพิธีพราหมณ์เกี่ยวแก่การบูชาไฟ เมื่อแยกออกคงได้ความว่าโหมคือโหมะนะคะหมายถึงการเซ่นสรวงบูชาเทวดาของพวกพราหมณ์ด้วยวิธีใช้เนยหยดลงในกองไฟส่วนโหมกูลเป็นพิธีของพราหมณ์เกี่ยวกับการบูชาไฟโดยเฉพาะคำว่ากูลมันก็หมายถึงไฟนะคะหลุมไฟหม้อไฟแต่ไม่ใช่หม้อไฟที่เรากินกันนะคะตามประเพณีที่ปฏิบัติในประเทศไทยค่ะได้เคยมีในพิธีสัมพัชรศิลป์และพิธีจองเปรียงต่อมาค่ะพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวก็มีรับสั่งให้งดการโหมกูลในพิธีจองเปรียงเสียคงอยู่แต่พิธีสัมพัชรศิลป์ในสมัยรัชกาลที่ 5 ค่ะมีโหมกูลเมื่อบรมราชาภิเษกเฉลิมพระราชมณเฑียรและเมื่อลงสงสยามกุฎราชกุมารพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวก็ได้พระราชนิพนธ์ถึงการโหมกูลในพระราชพิธีสัมพัชรศิลป์ไว้ว่าเตาที่ใช้สำหรับโหมกูลเป็นเตาทองแดงที่เตากูลนั้นมีดินและมูลโครองข้างในมีเต่าทองตัวหนึ่งหนัก2 สลึงเฟื้องสำหรับวางในกลางกองกูลฟืนที่สำหรับจะใช้โหมกูลนั้นใช้ไม้พุทรายาวดุ้นละ9 นิ้วมัดละ9ดุ้นวันละ20 มัดเมื่ออ่านเวทติดเพลิงแล้วค่ะเอาใบไม้ชุบน้ำผึ้งรวงและน้ำมันดิบโหมกูลเมื่อโหมกูลเสร็จแล้วก็เป็นเสร็จการพระราชพิธีส่วนวันนั้นแต่ยังไม่ได้ดับกูลต่อวันเสร็จพระราชพิธีจึงได้อ่านเวทดับกูลด้วยน้ำสังคือโหมเสร็จแล้วเราต้องดับด้วยนะคะไปที่ไหว้ครูกันบ้างค่ะประเพณีไหว้ครูค่ะเป็นวัฒนธรรมที่คนไทยนั้นได้ปฏิบัติมาแต่โบราณค่ะมีหลักฐานกล่าวไว้ชัดเจนในหนังสือจินดามณีของพระโหราธิบดี แต่งถวายสมเด็จพระนารายณ์มหาราชโดยขึ้นต้นว่าศรีสิทธิวิวิทบวรกรประนตทศนักประนมบรมไตรโลกโมลีศรีบรมไตรรัตนชคัตโลกาจารย์นบนมัสการพระสุรัสวดีคัมภีรยานพันลึกแสดงว่าในสมัยกรุงศรีอยุธยาค่ะเมื่อไหว้พระรัตนตรัยแล้วก็ไหว้พระสุรัสวดีด้วยสอให้เห็นว่าพราหมณ์เข้ามามีบทบาทในการศึกษาเล่าเรียนจึงได้นำเทพที่เขาบูชาเข้ามาไว้ในหนังสือเรียนด้วยเพราะตามลัทธิพราหมณ์ค่ะมีการบูชาพระสุรัสวดีในวันขึ้น10ค่ำเดือน11แล้วจึงให้เด็กเริ่มเขียนตัวอักษรเหมือนอย่างไทยเริ่มเขียนตัวกขซึ่งเป็นการเริ่มต้นการเขียน ต่อมาชื่อพระสุรสวดีหายไปมีคำว่าครูพักอักษรเข้ามาแทนเช่นในหนังสือเรื่องมโนราฉบับของนายเดือนบุญนาคที่คัดมาจากสมุดไทยของเก่าโดยคงอักขรวิธีไว้ตามเดิมมีคำไหว้ครูขึ้นต้นว่าข้าขอบังคมยอกรประนมประหนตะบทมานสมเด็จพระเจ้าเข้าสู่นฤพานโปรดสัตว์สงสารพ้นจากโลกิยะไหว้คุณพระพุทธ56บริสุทธิ์นบเหนือเกสีทั้งคุณพระธรรม38มีคุณพระสงฆ์14เป็นที่นมัสการคุณบิตุมารดรครูพักอักษรพระอุปัชฌาจารย์ส่วนฉบับของหมอกิจลับข้อความเหมือนกันต่างกันเฉพาะตัวสะกดคำผิดอักขรวิธีมากกว่าและใช้ว่าครูพักอักษรคำว่าครูพักที่เป็นพอสำเภาไม้หันอากาศกอไก่และก็ครูพักที่เป็นพอสำเภาไม้หันอากาศคอควายและในปัจจุบันเป็นครูพักที่เป็นพอพานไม้หันอากาศกอไก่นะคะก็มีคำว่าครูพักอักษรต้องหมายถึงครูหนังสืออย่างแน่นอนบางท่านจึงสันนิษฐานว่าจะเป็นชื่อที่ใช้แทนพระสรัสวดีหรือพระควดีภายหลังมีผู้คิดคำขึ้นเป็นอีกว่าครูพักลักจำหมายเอาว่าให้ความรู้ด้วยการลักจำเขามาเจ้าของความรู้นั้นจะเป็นใครก็ไม่รู้จักไหว้รวมๆกันไปคำว่าครูพักลักจำจึงต่างไปจากในหนังสือที่กล่าวมาคือคนละเรื่องกันเลยนะคะถ้าเกิดว่าความหมายของครูพักลักจำกับครูพักอักษรเนี่ยนะคะคือความหมายคนละอย่างกันเลยนะคะทางภาคใต้ค่ะมีคำไหว้ครูที่แปลกกว่าทางภาคอื่นๆนะคะท่านปัญญานันทภิกขุค่ะเมื่อครั้งที่ท่านดำรงสมณศักดิ์เป็นพระราชนันทมุนีได้แสดงปาฐกถาพิเศษในอายุ5รอบคือวันที่ 11 พฤษภาคม 2518 ถึงการไหว้ครูเมื่อครั้งท่านเรียนหนังสือมีความว่านุ่งผ้าขาวไม่สวมเสื้อมีผ้าขาวปูผืนหนึ่งมีม้าตัวเล็กๆเตี้ยๆเอามาวางไว้ตรงหน้าและก็มีหมากพลู9คำมีเทียนขี้ผึ้ง9เล่มติดไว้ที่ม้านั้นเข้าไปกราบ3ครั้งก่อนจุดเทียนจุดแล้วกราบอีก3ครั้งแล้วนั่งประนมมือมีผู้กล่าวไหว้ครูมีความตอนหนึ่งว่าสัสดีเจ้าข้าเอ๋ยจงมาถึงตูข้าหนาข้าน้อยขอเรียนอธรรมเรียนทั้งธรรมคาถาแล้วก็ว่าไปเรื่อยนะคะว่าจบแล้วค่ะบิดาจับมือให้ถือดินสอเขียนตัวกอลงบนกระดาษแล้วก็พบบทไหว้ครูแบบโบราณของชาวนครศรีธรรมราชนะคะที่จะนำมาฝากกันนะคะไว้บทหนึ่งว่าลองไปฟังดูค่ะ สวัสดีเจ้าข้าเอ๋ยขอเชิญท่านมาสิงตัวอัคราข้าน้อยเรียนอัตถขัดทั้งคาถาศัตรูอย่ามีมาจงวินาศลายสาย สีสีจำเริญสุขสัพพทุกข์จะเหือดหายลาภมามิขาสายสัพพชัยชัยสิทธิเมคำว่าสัสดีและสวัสวดีนั้นเป็นคำขึ้นต้นที่ศักดิ์สิทธิ์จึงชวนให้คิดว่าจะมาจากชื่อสรัสวดีได้หรือไม่เพราะดูจะสมกันเป็นคำไหว้ครูอยู่มากและถ้อยคำก็รับกันดีพระสรัสวดีเจ้าข้าเอ๋ยขอเชิญท่านมาสิงตัวอัคราอย่างไรก็ตามค่ะนามพระสรัสวดีได้หายไปจากคำไหว้ครูหนังสือแล้วก็มีพระคเนศเข้ามาแทนพระคเนศเป็นเทพประจำศิลปวิทยาในหนังสือวรรณคดีของอินเดียจะต้องมีคำไหว้พระคเนศไว้ตอนต้นเล่มเพื่อประสิทธิ์ประสาทความสำเร็จให้แก่หนังสือเล่มนั้นเช่นกล่าวว่าคเนสายนมะแปลว่าขอนอบน้อมแด่พระคเนศในอินเดียตอนใต้ซึ่งเป็นถิ่นที่นับถือพระคเนศกันมากก่อนที่เด็กนักเรียนจะเริ่มอ่านหนังสือที่โรงเรียนจะต้องกล่าวคำไหว้พระคเนศเสียก่อนหริโอมศรีคณะปัตเยนมะแปลว่าหริโอมข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระคณบดีผู้มีสี ในหนังสือลิลิตนารายณ์สิบปางค่ะพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระราชนิพนธ์ขอพรพระเป็นเจ้าไว้ดังนี้ค่ะอีกเชิญเทวราชเจ้าคชเกตผู้ปราบพิอีกเชิญเทวราชเจ้าคชเกตผู้ปราบพิฆนภัยหมดถ้วนองค์นามพระคเนศสิทธิบดีแห่สุดประเสริฐลักล้วนเลิศดีวีใดตั้งติดประพลเคารพคเนศสอนก่อนแล้วอาจแต่งดังกมลมุ่งมาดจิตสว่างดังแก้วก่องตาข้าจึงขอพระเจ้าศิวบุตรทรงช่วยเสริมปัญญาเทิดท้ายยามแต่งเรื่องทรงครุฑทั้งสิ้นปางนาจงสริตลิลิตได้ดังจินท่วนเทย เทวดาที่คนไทยนับถือยกขึ้นเป็นครูมีด้วยกันหลายองค์ถ้าเกี่ยวกับวิชาความรู้หรือทางหนังสือศิลปวิทยาการก็นับถือพระสุรสวดีพระคเนศและพระพฤหัสบดีถ้าเกี่ยวไปในทางช่างก็นับถือพระวิศวกรรมหรือที่คนโบราณเรียกว่าเพชลูกรรมถ้าเกี่ยวไปในทางหมอก็นับถือหมอชีวกะโกมารภัจและพระฤาษีนาถหรือฤาษีนารอดโดยเฉพาะพระฤาษีนาถผู้ที่ไหว้มีทั้งหมอและพวกนาฏศิลป์ส่วนพระพฤหัสบดีนั้นตามคติของพราหมณ์ถือเป็นครูของเทวดาละครอินเดียก่อนแสดงค่ะมีธรรมเนียมเบิกโรงด้วยตัวนางแต่งเป็นนกยูงออกมารำถวายพระคเนศแล้วผู้กำกับเวทีจะออกมานางที่แต่งตัวเป็นนกยูงก็จะถามว่าต้องการพรอันใดผู้กำกับเวทีก็จะตอบว่า ขอให้ตัวละครพูดจาสลัดสลวยมีถ้อยคำสำนวนเป็นที่จับใจคนดู นางนั้นก็จะอวยพรแก่ตัวละครให้พูดได้ไพเราะอย่างพระพฤหัสบดีตามประเพณีไทยค่ะถือเอาวันพฤหัสบดีนั้นเป็นวันครูนิยมไหว้ครูในวันนี้แต่ก่อนถือเป็นธรรมเนียมว่าจะต้องนำเด็กฝากเรียนในวันพฤหัสบดีถือเป็นวันดีมีมงคลถึงจะเรียนวิชาอื่นๆก็มีความเชื่ออย่างเดียวกันสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพค่ะได้ทรงพระนิพนธ์ไว้ในพระประวัติของพระองค์ตอนหนึ่งว่าเฉพาะการศึกษาของตัวฉันได้ทันเรียนชั้นประถมศึกษาตามแบบเก่าเมื่อในรัชกาลที่ 4 แรกเรียนต่อคุณแสงเสมียนในเวลานั้นหนังสือเรียนยังไม่มีฉบับพิมพ์แม่ต้องจ้างให้อาลักษ์เขียนหนังสือเรียนด้วยเส้นหรดาลงในสมุดดำเมื่อได้หนังสือมาแล้ว ถึงวันพฤหัสบดีอันถือกันทั่วไปจนทุกวันนี้ว่าเป็นวันครูควรเริ่มเรียนหนังสือเวลาเช้าให้บ่าวถือพานรองหนังสือเรียนนำหน้าพี่เลี้ยงอุ้มตัวฉันเดินตามมีบ่าวกั้นพระกลดคนหนึ่งบ่าวตามอีก 2-3 คนคนหนึ่งถือพานเครื่องบูชามีดอกไม้ธูปเทียนกับดอกเข็มและดอกมะเขือกับทั้งหญ้าแพรกของเหล่านี้เป็นของอธิษฐานขอให้ปัญญาแหลมเหมือนเข็มนะคะมีความรู้มากเหมือนเมล็ดมะเขือและรู้รวดเร็วเหมือนหญ้าแพรกขึ้นเมื่อถึงสำนักครูค่ะยกพานหนังสือเข้าไปตั้งตรงหน้าจุดธูปเทียนกราบไหว้บูชาหนังสือแล้วจึงเริ่มเรียนครูให้ไม้เหลาเท่าแกนธูปอันหนึ่งสำหรับชี้ตัวหนังสือที่อ่านสอนให้อ่านคำนมัสการนะโมพุทธยสิทธังกรจำได้แล้วจึงอ่านสระและพยัญชนะต่อไปนอกจากวันพฤหัสบดีไม่ต้องมีเครื่องบูชาประเพณีไหว้ครูของนักเรียนอย่างที่ปฏิบัติกันอยู่ในปัจจุบันนี้เข้าใจว่าเริ่มมีขึ้นในสมัยที่มีโรงเรียนแพร่หลายขึ้นแล้วในสมัยโบราณคงจะทำเฉพาะตอนมอบตัวเท่านั้นเมื่อเรียนอ่านเรียนเขียนนักเรียนก็ต้องไหว้ต้องกราบหนังสืออยู่เป็นประจำเท่ากับไหว้ครูอักษรอยู่แล้วครั้นเมื่อมีโรงเรียนขึ้นค่ะสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพได้โปรดให้พระยาศรีสุนทรโวหารคือน้อยอาจารยางกูลแต่งคำนมัสการคุณานุคุณให้นักเรียนใช้สวดในโรงเรียนได้ทรงพระนิพนธ์อธิบายถึงมูลเหตุว่าเกิดขึ้นเมื่อครั้งทรงผนวดคือเมื่อปีพุทธศักราช 2426 ค่ะสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมดำรัสชวนให้ไปจำพรรษาอยู่ที่วัดนิเวศธรรมประวัติซึ่งสร้างขึ้นณเกาะบางปะอิน เวลาเมื่อบวชอยู่นั้นข้าพเจ้าช่วยจัดระเบียบโรงเรียนในวัดนิเวศคิดเห็นว่าเวลาจะเริ่มเรียนและจะหยุดเรียนทุกๆวันควรจะให้เด็กสวดมนต์เพื่ออบรมความเลื่อมใสในศาสนธรรมแต่จะเลือกพระปริตรภาษาบาลีมาให้สวดก็เห็นว่าเด็กไม่เข้าใจความถ้าสวดเป็นภาษาไทยได้จะดีกว่าได้แจ้งความที่ปรารถนาลงมายังพระยาศรีสุนทรโวหารซึ่งเวลานั้นเป็นอาจารย์ใหญ่ในโรงเรียนหลวงทั้งปวงพระยาศรีสุนทรโวหารเห็นชอบด้วยจึงแต่งคำนมัสการคุณานุคุณส่งขึ้นไปให้ข้าพเจ้าได้ให้เด็กสวดที่โรงเรียนวัดนิเวศก่อนที่อื่นคือเมื่อเริ่มเข้าเรียนตอนเช้าให้สวดคำนมัสการพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณเมื่อจะเลิกเรียนตอนเช้าให้สวดคำนมัสการบิดามารดาครั้นเวลาเริ่มเรียนตอนบ่ายสวดคำนมัสการคุณครูและเวลาจะเลิกเรียนตอนบ่ายสวดคำนมัสการคุณพระมหากษัตริย์กับเทวดาเป็นที่สุดทุกๆวันดังนี้ครั้นข้าพเจ้าลาสิกขามาได้เป็นผู้จัดตั้งกรมศึกษาธิการเมื่อวันที่ 6 พฤษภาคม พุทธศักราช 2430 จึงได้สวดคำนมัสการคุณานุคุณในโรงเรียนทั้งปวงเป็นแบบสืบมาบทสวดนมัสการคุณครูของพระยาศรีสุนทรโวหารคือน้อยอาจารยางกูลมีดังนี้นะคะปาเจลาจริยาโหนติคุณุตรานุสาสกาอหนึ่งค่าคำนับน้อมต่อพระครูผู้การุณโอบเอื้อและเจือจุนอนุศาสตร์ทุกสิ่งยังบททราบก็ได้ทราบทั้งบุญบาปทุกสิ่งอันชี้แจงและแบ่งปันขยายอัดให้ชัดเจนจิตมากด้วยเมตตาและกรุณาบ่เอียงเอเหมือนท่านมาแกล้งเกณฑ์ให้ฉลาดและแหลมคมขจัดเขลาบรรเทาโมหะจิตมืดที่งุนงมกังขาณอารมณ์ก็สว่างกระจ่างใจคุณส่วนนี้ควรนับถือว่าเลิศณแดนไตรนึกและตรึกในจิตน้อมนิยมชมปัญญาวุฒิกเรเตเตทินโนวาเทนะมามิหังบทนมัสการข้างต้นค่ะเป็นบทสวดประจำวันไม่ได้ใช้ในพิธีไหว้ครูส่วนบทที่ใช้ในพิธีไหว้ครูนั้นเข้าใจว่าจะเกิดขึ้นในภายหลังได้พบคำไหว้ครูที่เจ้าพระยาเสด็จสุเรนทราธิบดีค่ะคือหม่อมราชวงศ์เปียมาลากุลแต่งรวมพิมพ์อยู่ในหนังสือคำนมัสการคุณานุคุณฉบับกรมวิชาการกระทรวงธรรมการพุทธศักราช 2475 ค่ะคำไหว้ครูก็มีความดังต่อไปนี้นะคะข้าพเจ้าขอประนมน้อมศีลวันธนาการแด่พระอาจารย์ผู้ทรงปกติการุญยภาพให้ศิษยานุศิษย์ทั้งปวงว่าโดยย่อเป็น3ประการคือเมตตาคุณมีจิตปรารถนาและพยายามเพื่อชักนำให้ศิษย์ประพฤติดีมีสันดานมั่นอยู่ในทางที่ชอบและประกอบแต่ด้วยคุณประโยชน์ประการหนึ่ง กรุณาคุณค่ะมีจิตปรารถนาและพยายามเพื่อขัดเกลาสันดานศิษย์คิดกำจัดความชั่วอันมัวหมองและเป็นมูลเหตุแห่งทุกโทษภัยทั้งปวงให้ล่วงเสียประการหนึ่งอนุสิทธิคุณค่ะมีจิตปรารถนาและพยายามพร่ำชี้แจงแสดงเวทขจัดเหตุสงสัยให้ได้ความสว่างประดุจนำไปด้วยดวงประทีปเพื่อจะปลูกฝังความรู้ลงไว้ในสันดานแห่งศิษย์ให้เป็นผู้ฉลาดแหลมคมด้วยปัญญาประการหนึ่งขอพระคุณจงรับเครื่องสักการะอันข้าพเจ้าน้อมนำมาและจงสำแดงซึ่งปกติคุณูปการแก่ข้าพเจ้าประดุจนายช่างหม้อผู้พยายามกล่อมเกลาเพื่อให้หม้อมีรูปอันดีงามฉะนั้นข้าพเจ้าขอแสดงแต่พระคุณพร้อมทั้งกายวาจาและใจว่าข้าพเจ้าจะเป็นผู้ตั้งอยู่ในความสดับเพื่อได้รับศาสโนวาทด้วยความเคารพอยู่ทุกเมื่อขอเดชะปูชนียอธิษฐานอันนี้จงบันดาลให้สติปัญญาของข้าพเจ้าแตกประดุจหญ้าแพรกดอกมะเขือและให้งอกงามเจริญขึ้นโดยเร็วพลันนับแต่การวันนี้ให้การศึกษาของข้าพเจ้าเป็นผลสำเร็จอันดีดุจข้ามอธิษฐานชนี้เทินในสมัยแรกค่ะพิธีไหว้ครูของนักเรียนคงจะเป็นเรื่องที่แต่ละโรงเรียนทำกันเองยังไม่มีระเบียบแบบแผนกำหนดไว้ต่อมาค่ะกระทรวงศึกษาธิการในสมัยที่หม่อมหลวงปิ่นมาลากุลเป็นอธิบดีกรมสามัญศึกษาก็ได้กำหนดระเบียบพิธีไหว้ครูให้ทุกโรงเรียนเนี่ยปฏิบัติเป็นแบบเดียวกันปฏิบัติตั้งแต่ภาคต้นปีการศึกษา 2486 วันพฤหัสบดีที่ 28 พฤษภาคมนะคะ 2486 ค่ะและในโอกาสนั้นก็ได้เปลี่ยนบทไหว้ครูใหม่โดยใช้บทไหว้ครูที่ท่านผู้หญิงดุษฎีมาลากุลเป็นผู้ประพันธ์บทไหว้ครูมีดังต่อไปนี้นะคะอาเจลาจริยาโหนติคุณุตรานุสาสกาข้าขอประนมน้อมสการบูรพคณาจารย์ผู้ก่อประโยชน์ศึกษาทั้งท่านผู้ประสาทวิชาอบรมจริยาแต่ข้าในการปัจจุบันข้าขอเคารพอภิวันระลึกคุณอนันต์ด้วยใจนิยมบูชาขอเดชกตเวทิตาอีกวิริยภาปัญญาให้เกิดแตกฉานศึกษาสำเร็จทุกประการอายุยืนนานอยู่ในศีลธรรมอันดีให้ได้เป็นเกียรติเป็นศรีประโยชน์ทวีแก่ชาติและประเทศไทยเทินปัญญาวุฒิกเรเตเตทินโนวาเทนมามิหังเมื่อกี้นะคะในตอนต้นของบทกลอนเนี่ยมันจะมีคำอยู่คำหนึ่งนะคะคือผู้ก่อประโยชน์ศึกษาคือคำว่ากอบตัวนี้นะคะเขียนด้วยกอไก่ออ่างปอปลาแล้วก็รอเรือนะคะแล้วก็มันมีอยู่ช่วงหนึ่งนะคะซึ่งมีผู้อ่านคนหนึ่งเขาก็ไปอ่านเจออาจจะเจอในนวนิยายหรือเจอตรงไหนก็แล้วแต่เนี่ยนะคะคือไม่แน่ใจนะมันเป็นข่าวขึ้นมาแล้วก็เขาก็บอกว่าคนเขียนเนี่ยเขียนผิดตัวเนี้ยเขาไม่เคยเห็นเขาไม่เคยเห็นเขาไม่เคยอ่านแล้วก็มันมีคนไปเมนนะคะว่าแสดงว่าคุณไม่เคยไหว้ครูถึงไม่ได้เห็นตัวนี้นะคะผู้ก่อประโยชน์ศึกษาก็คือผู้ที่ทำประโยชน์ศึกษานะคะเกี่ยวกับเรื่องของการประโยชน์ศึกษานะคะคือมันไม่ได้ผิดนะคะตัวเนี้ยแต่บางคนเนี่ยนะคะ ไม่ อาจจะไม่เคยคืออ่านน้อยหรือยังไงก็ไม่ทราบนะคะหรือว่าอ่านตัวบทกลอนเนี้ยหรือว่าเวลาไหว้ครูเราก็ไหว้ไปเราก็ไม่ได้ดูต้นฉบับว่าเขาเขียนยังไงบางทีในภายหลังเนี่ยนะคะอาจจะมีการเขียนที่เพี้ยนไปก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่นักเรียนนักศึกษาไหว้ครูเนี่ยนะคะก็อาจจะไม่ได้ดูในบทนะคะว่ารายละเอียดจริงๆมันเขียนยังไงนะคะและหรืออาจจะเป็นไปได้ว่าในบางโรงเรียนตอนนี้ก็อาจจะยกเลิกไปแล้วก็ได้นะคะเพราะว่ามีการรณรงค์กันว่าไม่ต้องไหว้ครูไม่ต้องไหว้พ่อแม่ไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นนะคะมันก็จะมีการรณรงค์กันในกลุ่มบางกลุ่มบางกวนนะโรงเรียนก็อาจจะบ้าจี้ตามนะคะไม่ทำในเรื่องนี้นะคะอันนี้ก็แค่เล่าสู่กันฟังนะคะว่ามันไม่ได้ผิดนะถ้าเกิดว่าคำเขียนที่บอกว่ากอไก่ออ่างแล้วก็ปอปลารอเรือนะคะอ่านว่ากอบนะคะแล้วก็ไม่ได้ผิดแต่อย่างใดนะคะเป็นคำถูกแล้วนะคะคือผู้ที่ทำประโยชน์นะคะอ่ะไปต่อกันค่ะหลายปีต่อมานะคะกระทรวงศึกษาธิการก็ได้มีคำสั่งเปลี่ยนแปลงกำหนดวันไหว้ครูที่ให้ทำในเดือนพฤษภาคมนั้นใหม่นะคะโดยได้กำหนดวันพฤหัสบดีแรกของเดือนมิถุนายนเป็นวันไหว้ครูของโรงเรียนทุกประเภทและให้ถือเป็นวันครูทั้งนี้ค่ะให้ถือปฏิบัติตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2493 เป็นต้นไปนะคะต่อมาค่ะเมื่อวันที่ 10 มกราคม 2504 นะคะปลัดกระทรวงศึกษาธิการคือนายนาคเทพหัสดิน ณ อยุธยาค่ะก็ได้มีหนังสือแก้ไขแบบพิธีไหว้ครูบางตอนค่ะโดยเพิ่มคำปฏิญาณตนต่อท้ายคำไหว้ครูดังนี้นะคะเราคนไทยใจกตัญญูรู้คุณชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เรานักเรียนจะต้องประพฤติตนอยู่ในระเบียบวินัยของโรงเรียนมีความซื่อสัตย์ต่อตนเองและผู้อื่นเรานักเรียนจะต้องไม่ทำตนให้เป็นที่เดือดร้อนแก่ตนเองและคนอื่นนะคะซึ่งในปัจจุบันนี้คำปฏิญาณนี้จริงๆแล้วมันยังมีอยู่นะคะแล้วมันก็จะต่อท้ายเวลาที่ไหว้ครูแต่ว่ามันจะมีการปฏิบัติกันหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะเพราะเราจะเห็นได้ว่าในหลายๆคนนะคะของนักเรียนนะในนักเรียนบางท่านเนี่ยนะคะก็พยายามที่จะแหกกฎระเบียบของโรงเรียนอยู่เรื่อยๆนะคะโดยที่ไม่ได้คำนึงถึงว่าตรงเนี้ยมันเป็นบทบัญญัติของโรงเรียนด้วยนะคะซึ่งเป็นคนรุ่นใหม่อะไรก็แล้วแต่นะแต่ว่าสิ่งเหล่านี้ถ้าเกิดว่าเราถูกหล่อหลอมจากในโรงเรียนเนี่ยมันก็อย่างน้อยเนี่ยมันจะเป็นสีกับตัวของนักเรียนเองนะคะเมื่อเวลาที่เติบโตขึ้นนะคะเมื่อเวลาที่เราไปใช้ชีวิตในสังคมอื่นนะคะไปไหนมาไหนเนี่ยเจอผู้หลักผู้ใหญ่นะคะแล้วเราได้ถูกหล่อหลอมสิ่งเหล่านี้มานะคะมันก็จะเป็นอะไรนะสิ่งที่ให้ผู้ใหญ่เนี่ยเขาเมตตาเราได้นะคะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับผู้จัดด้วยนะคะจะได้มีกำลังใจในการสร้างสรรค์คลิปดีๆมาให้ท่านได้รับชมรับฟังกันค่ะ